หมดเวลาพอ วันนี้พวกมาสู้หล่อดิ เออ
ชิบหายแล้วเพลง
เอา โอ้โหตายแล้วยังไงอะจิตใจเรายังไงมันไหวไหม ไหวไหม
ไหวอยู่ครับ
ไหวอยู่ไหมครับ
ไหวอยู่ครับ
เพลงนี้มันพอได้ไหม
ได้ครับผมจะไม่ตลกนะครับ
ไม่ตลกนะ
ผมจะไม่ตลกนะครับ
นี่มาทรงหล่อ
โอ้โหอีนาอีเนอีตาตาอีมาอีเคสิเนโนอีโยอีโนนะโคตมอนาคิเนนี่ต้องมึงห้ามกูหน่อยดิเลยไปโย
กูชอบอ่ะ
อันไอนาดิออติยา
กูชอบอ่ะ เอาอีกสักหนึ่งนาที
คิโนอีแอติโนโอคิโนอิโตคาติโนนาอาทิเตโย
โอ้ยเหมาะกับเสื้ออยู่นะเพลงเนี้ยเหมาะกับเสื้ออยู่
เออีอาฟิคืออันนี้นาโตยา ฮ่าจะได้ขอลา
เออ
อังอังอังโตเตมาได้สกิโดเลเอมันไอชิบหายครับปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์
ปิด
ปิดไมค์ปิดลำโพง
ทำไม
ขายของเนี่ยให้คนมาถึง
โอ๊ย
7,000แล้วชิบหายแล้วขายของกัน
ไป เร็วๆหยุด
เอามึงเอาเนี่ยไม่ได้มึงเอามึงขายของไม่ว่ากูถอดเสื้อกันแล้วแล้ว
มึง วันนี้นะคะเรามีคอสมิกมาขายนะคะคอสมิกนะคะจะบอกว่าวันนี้นะคะเรามีโปรมาให้ด้วยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมวิธีกำจัดขนปกติขาย 390 บาทแต่วันนี้นะคะมีส่วนลด100
แล้วแล้ว มึงเปิดฝาดิ
บาทวันนี้นะคะเหลือ290 บาทเท่านั้น
เปิดฝาเปิดฝาปิดไม้ด้วยปิดไม้ด้วยเสียงแม่งออยเคยออกจากกล้องเดี๋ยวคนแม่งหาย
มาฉีดมาฉีด มาอยู่นี่อยู่นี่ค่ะ
แล้ว 7,000 แล้วแล้ว TikTok ยังจับ TikTok ยังจับกูไม่ได้อยู่
อยู่ฉีด เร็วๆ
ดูแขนก่อนดูแขนผมขนเต็มเลยขนเต็มเลยดูอย่าเพิ่งดิดูใครเขาเห็นกันดิ
เฮ้ยนายเห็นขนไหม
เห็นดิขน
เห็นไหมขนเนี่ย
แม่งเฮ้ยหรือต้อง
ดึงขน
เฮ้ยใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าก่อนเว้ยใส่ตะกร้าแป๊บนึงเว้ย
เออตะกร้า
อ้าวไม่เตือนนี่คุณยังคงไลฟ์อยู่กล้องและไมโครโฟนยังต่ออะไรวะรับทราบ
เออเขารับทราบไปดิ
ไหนวะเข้าสินค้าไงวะ
เออเพิ่มไป
เพิ่มยัง
เร็ว
ไอ้มีสินค้ายัง
เพิ่มยัง
เพิ่มแล้วเพิ่มสินค้าแล้วเฮ้ยแป๊บนึงนั่งคุกให้คนดูก่อนดิให้คนดูก่อน
เพิ่มแล้วมาดูได้ มา ขนเนี่ยดึงให้ดูเนี่ยอันนี้คือขนอันนี้คือขนเนี่ยขน
คนขา เต็ม เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว TikTok ยังจับ
มาฉีด
AI แม่งจับไม่ได้เว้ย เร็วเร็วเร็วมึงฉีกแขนกูเร็ว ฉีดให้ฉีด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 ดิ ฉีดฉีดดิ ฉีดให้กล้องเห็นดิ
ไอ้เหี้ย
ฉีกขาไปเอามึงอยู่เฉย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 
กูอยู่
เอามึงฉีกขากูดิ
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เนี่ย
เดี๋ยวกูฉีกเองขอยืม นะ
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวโดนหัวกู ไอ้เนี่ย
ไอ้การ์ดมึงอยู่ไหน
ไอ้ มึงเดี๋ยวโดนหัว
โอ้โหมึงยังห่วงไว้เหรอ
เขาให้ฉีดขนไม่ได้ฉีดหัว
ไอ้เดี๋ยวไอ้จับได้แล้วเด้เดี๋ยวเขารู้ว่าขายของฝากแขนกูตีนี่
มา
โอเคแขนได้แล้วแขนได้แล้วเดี๋ยวดูเดี๋ยวมาดูก่อนหลังคอสมิกให้เห็นยี่ห้อด้วยเดี๋ยวเจ้าของก็ด่ากูพอดี
นี่เอามีหน้าเน็กเอาสุดรออยู่ตรงนี้เอาไป
จิบหายนี่นะผมอยู่นี่นี่ผมฉีกขาให้จับถือหน่อยเดี๋ยวให้ปักให้เขาเห็นนิดหน่อย
ปักไงปักไง
ไม่ใช่นี่ไงได้เองขาด้วย
มานี่ดิมานี่ของมานี่ดิของนี่
นี่ฉีด ยังเหมือนเดิมนะที่ลูกค้าโอนมาตอนนี้ล้านหนึ่งผมฉีดใส่หัวเลยนะเฮ้ยพอกันพอกันพอกัน
เอา
ดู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 นี่ แน่แน่แน่กำลังดีกำลังดีเร็วเร็วเร็ว AI ยังจับไม่ได้เว้ยปกติ
มา
ปกตินี่ AI ยังจับไม่ได้เฮ้ย
ทิ้งไว้นานไหมทิ้งไว้นานไหม
กี่นาทีกูลืมหมดแล้วตอนเนี้ย กี่นาที
ไม่รู้สิ
ไอ้เอาอีก5 นาทีเติมด้วยอีก
5 นาที
10 นาทีแล้วอย่าลืมด้วยเวลาเช็ดอ่ะเวลาเช็ดเอ้ยเอาขวดมาด้วยดิเขาเห็นขวดดิ
10 นาที เอาขวด ดิเอาขวดเอาขวดเอา
เนี่ยเวลาเช็ดอ่ะเพื่อนๆอ่ะพอเพื่อนๆมีขนตรงไหนใช่ป่ะพอฉีดครบ5 นาที10 นาทีอ่ะเราก็เช็ดย้อน
ส่วนขนขึ้นมา
ไอ้การแล้วมึงมีผ้าเช็ดยังเนี่ย
ไม่มี
โอ้โถเอ้ย
มึงไม่ต้องเช็ดมึงนะ
มึงออกไปหาผ้าไปมึงออกไปหาผ้านี่นี่นี่มึงออกไปหาผ้านี่ไปมึงออกไปหาผ้านี่ฮะโอ้ยไม่มีอะไรพร้อมเลยพร้อมแค่รอคนดูถึงปุ๊บมาเนี่ย
เอาหาผ้า
TikTok นะ AI ยังจับไม่ได้อยู่นะครับผมทุกคนเป็นไงบ้างนะฮะเฮ้ยมึงเอาขวดมาด้วยดิขายของอ่ะ
อันเนี้ย ไม่
คอสมิกคอสมิก
ย้ำโปรได้ไหมย้ำโปรแล้วกันโอเคปกติราคา390 บาทใช่ไหมแต่ถ้าซื้อในวันนี้ในไลฟ์นี้นะ
พูดช้าได้เราจะพูดเร็วๆกันทำไมมึงพูดช้าดิพูดช้า
เอาละ กูเหนื่อยมึงเร่งกูไง
ลืมกูลืมอ่ะพูดช้าอ่ะ
ขวดละ390 บาทแต่ถ้าซื้อในไลฟ์วันนี้นะมีส่วนลดให้100 บาทเหลือแค่290 บาทเท่านั้น
นี่ AI ยังจับไม่ได้อยู่
ได้ขวดไปเนี่ยโหมีขวดหน้าแน็กเป็ดอยู่ด้วยเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเลย
หลายอย่างหลายอย่างหลายอย่างขวดมันก็อย่าไปทิ้งมันนั่นอ่ะ
อย่าไปทิ้งอย่าไปทิ้งเอาไปกระทืบเล่นได้เอาเนี่ย
นี่คอสมิกนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวดูนะฮะพอครบ10 นาทีปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะเช็ดให้ดู
10 นาที
ให้เพื่อนๆดูอีกทีเมื่อกี้เรารีบกันเกินเราจะรีบอะไรกันขนาดนั้นวะเรากลัวมันหลุดอะไรขนาดนั้นวะ
นั่นน่ะดิเอา
จากประวัติไงนี่ดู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 นี่ดูการฉีดนะครับ
ฉีดเพิ่มนิดนึงฉีดเพิ่มนิดนึงว้าว นี่โอ้โห
ขาเต็มเลย
มึงกูไม่คิดว่าการมาไลฟ์กับมึงกูจะเหนื่อยขนาดนี้เหมือนกันนะ
เฮ้ยไอ้กัส เข้ามาเข้าหน่อยเข้ามาหน่อย
อ่ะเข้ามา
เหนื่อยชิบหายเลย
ทำไม กูเหนื่อยมึงทำไมมึงต้องทำให้มันเหนื่อยด้วย
จริงๆขอไปหยิบน้ำแดกก่อนแป๊บนึงโอ้
เอาจริงมึงกูไม่เข้าใจแล้วทำไมกูต้องเหนื่อยขนาดนี้ด้วย
อ่ะเดี๋ยวถอยห่างกันหน่อยกล้อง
ไม่มึงรีบทำไมเนี่ยถามก่อน
ไม่ไงก็ปกติกูไลฟ์ผมไลฟ์ปุ๊บแบบก็ไลฟ์แม่งหลุดเลยถ้าเราแบบร้องเพลงหรืออะไรเงี้ยแต่อันนี้เราดูจังหวะไงพอคนดูเราถึงประมาณแบบ
อ๋อ
4-5 พันปุ๊บขายของก่อนเลยนึกออกป่ะ
ขายของก่อน โอ้ยกูเหนื่อย เหนื่อยเลยนี่นะคะย้ำอีกรอบคอนเมกนะคะเท่าไหร่นะคะปกติ390 บาทวันนี้นะคะเหลือลดไป100ได้ส่วนได้คูปองนะคะเหลือ290 บาทเท่านั้น
ใช่แล้วปกติเนี่ยคือห้ามใส่ขาสั้นแล้วด้วยไงข้อกฎหมายห้ามพาหลานมาไลฟ์กับขาสั้นแต่มึงไม่ใช่หลานกูนี่ใช่ป่ะ
อ่ะ ไม่ใช่กูไม่ใช่ร้านมึง
มันเพื่อนกูตั้งแต่ตอนเด็กแล้วไลฟ์ได้นี่นะฮะนี่นะครับ กี่นาทีเนี่ยมึงนับให้กูไหมเนี่ยเอ้ยพูดคำหยาบแล้วผมขอโทษนะวันนี้ขอโทษที่ผมพูดคำหยาบเยอะนะผมติดนิสัยโฟกัสมา
แล้ววันนี้ใส่
ขอโทษจริงนะคือจริงๆผมคนพูดครับตลอดเวลาแต่ว่า
ครับเหรอ
ไอ้กัสมันพูดคำหยาบไง
สอนเหรอ
ผมเลยแบบเลยติดคำหยาบจากมัน ดูเอาถ้าเห็นหำบอกด้วยนะเว้ยเดี๋ยวมันบิน
อันนี้ เอาบังให้เอา
บางหำมันหน่อย
บังบังให้เอา
ดูขาไว้กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้วมีใครจับเวลาบ้าง
5นาที 5นาที5นาที5 นาที5นาที
เป็นไง ไหนลองอ่านคอมเมนต์อ่ะมีคนอ่านคอมเมนต์กันอ่ะป่ะ
น่ารักทั้งคู่เลยน่ารักค่ะน่ารักน่ารัก
น่ารัก น่ารักไปกระทืบ
น่ารักไม่ไหวอันเนี้ย ใครได้นี้ไปก็เอาไปกระทืบเล่นได้นะ
คอแห้งเลย
หมั่นไส้มาก
แม่งเลย